อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะแนนก็จะมานะคะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของ Empath นะคะ โดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณนะคะตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เจตนาของคลิปนะคะทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้และได้เปิดโลกกว้างนะคะ กับโลกใบนี้เนาะไม่ว่าจะแบบในอีกมุมหนึ่งที่คุณอาจจะเคยหรืออาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็ได้นะคะ แต่นี่นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกฎของโลกใบนี้ที่ว่าเมื่อเราทำอะไรลงไปแล้วนะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ย่อมมีผลกลับมาเสมอนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารผ่านไพ่ Morning Star นะคะ แล้วก็ New Beginnings นะคะสำหรับ Empath เนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ขอให้คุณน่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทำมันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้าคุณนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าใครจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดียังไงก็แล้วแต่นะคะทำมันต่อไปนะคะ เพราะนั่นคือหน้าที่ของคุณนะคะทำมันต่อไปค่ะ พยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นในรูปแบบที่มันเป็นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มีเหตุและผลในตัวเองเสมอเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันไม่ผิดมันไม่แปลกนะคะ เพราะนี่คือโลกนี่คือมนุษย์ มนุษย์ทุกคนนะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ ด้วยจิตวิญญาณที่ลงมาเกิด ด้วยร่างกายที่อยู่ในชีวิตประจำวันอะมันแบบมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ในความแตกต่างมันไม่มีใครเหมือนกันหรอก มันไม่มีใครเหมือนกันหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น Empath อะ Empath หรือว่าเป็น Old Soul หรือว่าเป็นคนที่ไวกับพลังงานยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ยังมีจุดที่แตกต่างกันเลยค่ะ Empath แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว Empath แต่ละคนมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตามแต่หน้าที่ของแต่ละคน ที่ลงมาเพื่อจุติลงมาเพื่อเกิดนะคะ ตามแต่ที่แบบที่หน้าที่ของตัวเองมีหรือตามแต่วาระที่ตัวเองเกิดนะ บางคนน่ะหนีลงมาเกิด ส่วนคนที่หนีลงมาเกิดอะค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบของการที่จะต้องเรียนรู้โลกด้วยความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นแล้วอะ Empath อะอยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ที่สูงกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปนะคะ เป็นคลื่นพลังงานของการที่แบบของการ balance ของความเป็นกลางของการที่แบบเป็นคนของระบบ หรือคนบางคนอะทำงานให้กับระบบโลก หรือคนบางคนอะมาเพื่อแบบทำให้เห็นในเรื่องของกฎแห่งกรรม มาเพื่อทำหน้าที่รักษาสมดุลให้กับโลก เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เมื่อหน้าที่ของคุณเป็นแบบนี้ คุณจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องตื่นรู้และคุณจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องเข้าใจระบบของโลกคือต้องเข้าใจมนุษย์ เนาะต่อให้คุณเข้าใจโลกยังไงอะคุณก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจและยอมรับ ความเป็นมนุษย์ในรูปแบบของมนุษย์อะที่แต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างแบบ มีทัศนคติมีความคิดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วอะสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณก็คือเรียนรู้มนุษย์ให้ได้มากที่สุดเพราะความแตกต่างของมนุษย์อะค่ะ มันเป็นความแตกต่างที่แบบ เหมือนหลุมดำอะเข้าไปแล้วคุณแบบหาทางออกบางทีหาทางออกไม่เจอด้วยซ้ำ นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะให้คุณนะตื่นก่อนนะคะตื่นก่อนแล้วทิ้งความลังเลทิ้งความสงสัยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังลังเลอยู่ยังสงสัยอยู่อะค่ะ หน้าที่การงานของคุณที่คุณทำอยู่อะมันจะดิ่งดาวลงไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณหมดความลังเลหมดความสงสัยแล้วคุณปล่อยให้ความลังเลความสงสัยนั้นกลับไปแบบ กลับไปสู่คนที่เขาส่งออกมาคนที่เขาปล่อยออกมา ปล่อยไปเลยค่ะแล้วก็อยู่ในหน้าที่ของตัวเองโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นซะนะมันมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่กี่คนบนโลกหรอกค่ะที่มีชีวิตที่แบบ ถูกทำร้ายอ่ะแต่ยังสงสารคนที่ทำร้ายตัวเองได้อ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เก็บความอ่อนโยนเก็บความเมตตาของคุณไว้ค่ะบางครั้งบางทีอะการที่คุณรู้สึกว่าการให้ไปแล้วเขาทรยศกลับมานั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักกลับมานะแต่มันหมายความว่าคุณกำลังให้กับคนที่ เขาเรียกร้องตลอดเวลาคนที่เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวตนของตัวเองอะเป็นอะไรเป็นยังไงอะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ในตำแหน่งหรือมาอยู่ในสถานะที่ควรที่จะรู้จักคุณที่สุดอะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแบบรู้จักคุณได้ลึกขนาดนั้นน่ะคนที่รู้จักตัวคุณดีที่สุดคือตัวคุณแล้วก็คนที่สร้างคุณขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ บนโลกมนุษย์อะค่ะคุณมาเพื่อช่วย เพราะฉะนั้นแล้วอะการที่คุณจะถูกช่วยเหลือหรือได้รับความช่วยเหลือคุณจะสามารถได้รับความช่วยเหลือได้จากคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเท่านั้นไม่ได้ได้มาจากคนรอบตัวของคุณหรือไม่ได้ได้มาจากคนที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้รับนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะขอให้คุณใช้สติมากๆแล้วคนอย่างคุณน่ะ มีเพียงแค่ 1% เท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วว่าอย่าลังเลอย่าสงสัยอะค่ะทิ้งทุกอย่างไปแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะคะ Morning Star ใช่ เป็น Morning Star ไปเลยค่ะ คุณเห็นใช่ไหมคะว่าพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าทุกๆวันน่ะ ต่อให้ใครจะว่ายังไงเขาก็ไม่สนน่ะ ต่อให้ใครจะชอบไม่ชอบเขาก็ทำหน้าที่ของเขา เขาก็ให้ความอบอุ่นแก่โลก เขาก็ให้สิ่งมีชีวิตให้พลังงานกับสิ่งมีชีวิตของเขาต่อไปอะ ถึงแม้ว่าใครจะรู้ใครจะไม่รู้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ พระจันทร์ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ดีอะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณเกิดมาเพื่อช่วยเหลือ คุณเกิดมาเพื่อ support คุณเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าท้อค่ะ ไปต่อค่ะ ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาลก็ไม่ใช่นะคะ ไปให้สุดค่ะ แล้วหยุด แล้วค่อยหยุดในวันที่ ได้กลับบ้าน มันถึงเวลาบางทีอ่ะ บางคนอ่ะอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับบ้านแล้ว แต่คุณจะต้องโชว์ความเป็นตัวคุณ โชว์ความแบบความชายของคุณให้คนอื่นรับรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกสั่งให้ทำ มันเป็นสิ่งที่บอกว่า พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ได้ส่งคนของพระเจ้าลงมาแล้วอ่ะ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว เรียบร้อยแล้วอ่ะ แต่ว่ามันถูก บางคนก็ตอบรับเป็นอย่างดี บางคนก็ปฏิเสธอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะ ที่ถูกส่งลงมาแล้วถูกปฏิเสธในเรื่องของการให้ความรู้ให้คำแนะนำหรือว่าในเรื่องของการช่วยชีวิตคนแล้วถูกมองว่าเป็นผู้ทำร้าย หรือการให้ชีวิตคนแล้วถูกมองว่าแบบ เป็นการแบบ เป็นคนที่แบบ วิปลาสวิปริตหรือว่าบ้าๆบอๆไปวันๆน่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครเข้าถึงคุณได้อยู่แล้วนอกจากตัวคุณและพระผู้สร้าง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มา back up คุณ เพราะคุณเป็นผู้ให้นะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้รับ หรือคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ที่แบบ ผู้ที่ต้องชดใช้กรรมอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มีความสุขนะคะ มีความสุขแล้วก็ไปต่อให้สุด ไปต่อให้สุดค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันสุดแล้วมันยังไม่สุดมันมีทางไปอยู่ นะคะ มันยังมีทางไปอยู่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณตื่นรู้ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณจะรับรู้ได้ คุณจะเข้าใจได้ค่ะ ใช่ คุณจะเข้าใจได้เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ กอดค่ะ โอบกอด เพราะเราก็รู้ว่าคุณผ่านมาก็เยอะ คุณสู้มาหนักมากๆ แล้วคุณพยายามอย่างที่สุดอะ หลงทาง โกรธตัวเอง เกลียดตัวเอง ทำร้ายตัวเองมาตั้งเท่าไหร่อะ เพื่อที่จะมาแบบทำหน้าที่ของตัวเอง หรือเพื่อที่จะแบบ ตื่นรู้ให้ได้อะ หรือเพื่อที่จะออกมาจากความมืดให้ได้อะ เพื่อที่จะแบบทุกๆความพยายามของคุณอะ มันถูกมองเห็นค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นไง เขาถึงบอกคุณว่าให้คุณน่ะเชื่อ ให้คุณเชื่อ ให้คุณศรัทธาในตัวเอง ให้คุณเชื่อ ให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณเจตนาดีต่อผู้อื่น ถ้าคุณเจตนาดีต่อแบบ ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ทำต่อไปเถอะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเสียสละเพื่อคนอื่นแล้วคุณจะแบบคุณไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆหรือว่าคุณเสียสละไปตั้งมากมายแล้วคุณมาสูญเสียอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณมาสูญเสียคนที่คุณรักคุณมาสูญเสียคนที่คุณให้ค่าคุณมาสูญเสียคนที่คุณให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการจากไปหรือจากแบบจากไปเลยตลอดกาลอะจากเสียชีวิตไปอะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใจได้ว่าทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองไม่เท่ากัน มีชีวิตเป็นของตัวเองที่ไม่เท่ากัน แล้วมีเป้าหมายมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นเพียงเพื่อกระตุ้นให้คุณได้ตื่นรู้ให้คุณได้เติบโต ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่กับเขาอะ คุณยังมีคนปกป้องอะ คุณจะเข้าใจเหรอคะ คุณจะมีความเป็นมนุษย์ที่แบบเข้าใจมนุษย์เหรอคะว่า มนุษย์ ที่แบบ ที่เขาต้องทุกข์อะที่เขาต้องโตมาด้วยตัวของตัวเองเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง คุณอาจจะยังไม่เข้าใจเขาในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้รับรู้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพบสิ่งที่คุณเจอ ถ้าเกิดสิ่งไหนทำแล้วคุณมีความสุขอ่ะคุณรู้สึกดีอ่ะนั่นแปลว่าสิ่งนั้นนะควรทำให้กับคนอื่น แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณเจอแล้วคุณทุกข์ไม่ว่าจะคุณทำออกไปหรือว่าคนอื่นทำคุณมาแล้วคุณรู้สึกเจ็บคุณรู้สึกปวดคุณรู้สึกไม่ดีคุณรู้สึกลังเลสงสัยก็อย่าทำสิ่งนั้นกับผู้อื่น ถ้าคุณไม่มีหน้าที่นะคะย้ำนะคะถ้าคุณไม่มีหน้าที่ในสิ่งนั้นก็อย่าไปทำมัน นะแต่ในกรณีที่แบบคุณมีหน้าที่อะหน้าที่ของคุณอะมันแบบ มันค้ำหัวอยู่คำว่าหน้าที่มันค้ำหัวอยู่อะค่ะนั่นหมายความว่าคุณเกิดมาเพื่อทำในสิ่งสิ่งนั้น มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำได้นะคะในเรื่องของหน้าที่ที่แบบเป็นผู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นผู้จะตัดสินนะเหมือนเป็น judge เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นผู้ที่ต้องแบบให้ความยุติธรรมหรือเป็นผู้ที่แบบ ต้องช่วยเหลือผู้อื่นมันไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ มันถูกกำหนดมาไว้หมดแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วคุณเป็นคนของระบบในเมื่อคุณเป็นคนของระบบหน้าที่ของคุณน่ะคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้อง ทำร้ายสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อที่ทำให้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา แต่เจตนาการทำร้ายของคุณน่ะต้องเป็นไปเพื่อที่ เพื่อความยุติธรรม หรือว่าเป็นไปเพื่อที่จะแบบ เพื่อทำหน้าที่ของคุณให้สมบูรณ์ที่สุด เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอบก่อนนะคะรู้สึกว่าหนักมากเหนื่อยมากท้อมากเนาะ รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วหลงทางสุดๆอะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอมันเป็นหน้าที่ของเราผู้ให้เนาะ ความเป็นผู้ให้อะค่ะไม่สามารถที่จะ มันไม่สามารถที่จะแบบหลงทางได้นานอะมันหลงได้ค่ะแต่มันได้ไม่นาน เราก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของเรานะคะ ยอมรับนะคะแล้วก็เข้าใจในความเป็นตัวเองนะคะแล้วก็เข้าใจในความแตกต่างของผู้อื่นแล้วก็ให้เกียรติเขาได้ตัดสินใจแล้วก็ได้เลือกตัวเขาอะค่ะแล้วก็คอยแบบ โอเคคอยอยู่ตรงกลางถ้าเกิดว่าเขาเลือกในสิ่งที่คุณเห็นแล้วว่าแบบ ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีในอนาคตของเขาก็ต้องปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ในรูปแบบของเขาเพราะว่าการปกป้องของเรามันช่วยอะไรเขาไม่ได้ค่ะเขาจำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดเขาจำเป็นที่จะต้องเติบโตเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขาให้ไปอ่ะ มันส่งผลยังไง ด้วยการได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะก็กอดเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากคุยอะไรนะคะหรือว่า อยากจะปรึกษาอะไรนะคะ LINE @atlast 333 ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษายินดีพูดคุยโดยที่ไม่มีการตัดสินซึ่งกันและกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นเพียงเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้นะคะไม่ได้เกิดจากการที่จะตัดสินใดๆใครนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์ทุก thanks ทุกๆ Subscribe มากๆแล้วก็ทุกๆแชร์เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย